ครับพี่น้องอยู่กับช่องเงาะน้อยลำเพลิน Official ครับ มาฮอดแล้วครับพี่น้องเงาะน้อยมาฮอดหน้างานเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงอู้มาปูสาดแล้ว พี่น้อง เดี๋ยวผมพายางไปเบิ่ง มาฮอดแล้วครับมาฮอดแล้ว อ่า มาปูตะเวนได้แม่
จองที่แล้วค่ะ
โอ้มาจองแล้วครับพี่น้อง
ที่จองที่
อย่ามาถ่ายเด้ออย่ามาถ่ายเด้อ
เลื่อนเลื่อนสามเลื่อนแล้ว
เดี๋ยวมาให้ตอนไหนก็ไม่รู้
เร็วๆบอสอันนั้นฉันไม่ได้นั่งหรอกฉันจะอยู่ซ้ายกับขวา
คนมาจองหน้าฮ้านเรียบร้อยแล้วครับ หลายคนหลายผู้หลายคน สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
แค่นะคะอุทุมพรบ้านแค่
แค่
โอ้โอ้
ตอนมันแคมของคืนอะไรยัง
ขึ้นแล้วมาแล้ว
เกินบ้านแค่ก็คือ
มาแล้วครับ
บ้านแค่ทางบ้านอ้อมแก้ว
อ๋อบ้านแค่
เออบ้านแค่
ครับ
ไปเรียนอยู่อบตแหม
อืมครับ
ไปแล้ว ลงแล้วบัดนี้ก็อันว่างบ้านนั้นเขียนซื้อใส่ไว้ว่างไปบ้านน้องครูเขาเสียงเอาสา
ครับ
ไม่ต้องเขียนไว้
จากบ้านแค่ทางอันบ้านนั้น
บ้านอ้อมแก้วบ้านกระเหลือง
ตัวเขาไปเล่นอยู่ตัว
อ๋อ
ออกไปเล่นอยู่
บ้านแค่เรียนอยู่
ที่ทางรัฐไปบ้านยังขุดแหมที่ผมไปบ้านยังขุด
อืม
ผมไปอำเภอเมืองไปตำบลมะเขียบว่าหั่นน่ะ
ครับครับ
มันถ้าออกจากอุทุมพรกับบ้านมันแค่วัน
อืมครับผม
อยู่แล้ว ตอนบ้านแค่เรียนอยู่บ่ตอรอ
พอกันใส่มาแล้ว
เมื่อเพิ่นไปหานอนอยู่ทางไหนบ่ครับผมก็บ่รู้
เขาคักๆเลยเด้อข้าวแรงมื้อใดก็นอนเพื่อสิได้รับเบิ่งจนว่า
สอดแจ้งได้ไหมเด้อมื้อแลง
ไว้
ก็มาแจ้งซุมื้อ
ถ้าบ่มาห่านบ่มื้อนี้เลย
เออแม่ไม่เป็นไรก็สอดแจ้ง
นี่ก็สิรถเมื่อใดนี่ไปมื้อแรงคุณจังสิมามา
อ๋อ
ไปเบิ่งอยู่บ้านลูกอิงก็ยังแจ้งเตยล่าพุ่น
บ่ครับ
เออมือบ้านลูกอิงก็ไป
อ๋อ
ไหนถ้าบ่มาห่าน
พ่อใหญ่พ่อใหญ่โจลงมานั่งน้ำหมดในมือเห็นว่าคลิปแรกที่พ่อโจลงนี่พวกพ่อนี่
อ๋อ ครับผม
นี่พวกยายนี่เห็นว่าที่พ่อพ่อใหญ่โจเราสัมภาษณ์
ครับ
อัน
ตอนมาแพงเงิน
ครับ
อยู่บ้านลูกอิง
วางวางบ้านนี้ก็บ้านกระเหลืองบ้านยังไกลๆบ่ได้ไปอยู่อยู่บ้านนี้งานบุญ
นี่เฮ็ดบุญอยู่
ก็เลยบ่ได้ไปก็เลยมานำบ้านนี้
อืม <laughs> ครับผม
ว่าสิไปเบิ่งบ้านคนบ้านคนทั้งบนตามมือ
อืมครับ
เลยว่าอยู่นี่มันไกลมานี่มานี่นะ
ที่เมียเพิ่นมาเป็นกำลังใจให้นะครับ
แกนฝน
หวังว่า พี่น้องบ้านเฮาสิมาหลายเนาะแม่เนาะ
มาหลาย
ครับ
ไอ้มาปูสาทาได้มื้อแรงซุ่ม
บุญแล้วเนาะ
สิมา
คนที่บ่ทันปูสาดคนที่บ่ทันปูสาดก็บ่ก็บ่ยังยังบ่ทันมา
แม่
ยังบ่ทันมา
นี่ผู้สาวไว้นี่แม่เมื่อใดนี่ตาม
ครับ อืมทีมงานบ้านแขนะครับเนาะ
แม่ทีมงานบ้านแค่
เออ
ไปบ้านอุ๋งอิงก็ไป
บอกพยายุในเด้อคิดฮอดเบิ่งเล่าซุมื้อคือกัน
อืม พอหยุดบ่ครับ
จ้า
นั่นแม่พอหยุดนั่งอยู่ข้างรถไหม
ใช่แล้วอยู่บนไหน
นี่แม่ยางยางไปทางหน้ารถนี่ นี่ รถเพิ่นคันสีเขียวดอก
ไอ้รถอัน
เนี่ย นั่งอยู่ข้างรถนั่นแหละ
พอหยุดก็ได้ฮอดเสือเราละได
แม่น
เสือเราก็ได้แล้วไป
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
จ้า
โอ้
ไปกินเขาวนะเขา
อยู่ทางไหนครับ
อยู่วัดพุ่น
อ๋ออยู่วัดครับครับ
เขาอยู่ เขากินที่ว่าเขานอนอยู่วัดพุ่น
เอาวัดอยู่ไกลบ่คือแม่
นี่เด้นี่ใกล้ๆนี่
แม่นบ่ครับ
เออ
ไปแม่กลับกันเด้อ
อ๋อ ครับครับแม่ครับเดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ อันนี้ครับแม่ ครับ ผู้เสียฮ้อนเนาะ
ฮ้อน
บรรยากาศไหม
บ่โตดอก
มันบ่โตดอกครับคันทีมงานสาวน้อยมา
อ่าผมช่วงนี้เอง เห็นว่าเพิ่นเล่นทุกเรื่องนี่
โคตรเท่เล่นบ่แม่
โคตรเท่ติ
เท่เท่
หมออันนี้หมอหนึงเว้าบ่ออกเป็นหยังวะ
ครับ
มันบ่คำหมอ
<laughs>
นี่ก็ต้นละ
ครับ
กินข้าวอยู่พุ่นละ
เอาแม่ ครับผม เดี๋ยวสิเข้าไปเล่นทางวัดพู้นล่ะบัดนี้
นอนอยู่หุ่น
ครับ
วัดแก้วอยู่
สวัสดีครับพ่อ
ไหนน่ะมา
สวัสดีครับ ครับพี่น้อง อุ้ย สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ อันมานั่งอยู่นี่สิบ่กลับบ้านเลยบ่แม่
บ่ได้เมื่อ
บ่เมื่อเลยสินั่งท่าจนว่าหมอลำเล่นมื้อติ
สามโมง
นี่ โพดโพดแท้บ่
หมดก็ขอได้ไปได้ยังไงเนี่ย หมด
หมด หมดก็หลายเนาะแม่เนาะเล่นอยู่ทุ่งนาเนาะ ธรรมดาแหละ
ยังไม่ได้
ฮ้อน
หมดที่ขอบ
หมด <laughs> ครับหมดหลาย อาญะแล้วครับพี่น้อง
บ่แต่ว่าไล่สดเนาะ
สวัสดีครับ อันไหนครับ
คือบ่ยำมาวางนี่
เออว่ามัน แม่ไหนนี่
อันหลอมคือบ่ บ่พอ รอบช่างสีคือบ่พอ
แล้ว
แม่นบ่
อืมเพิ่นบ่ทันได้ล้อมมั้งครับ
มันบ่ทันแล้ว
เพิ่นบ่ทันแล้วแม่น
แม่นบ่
เพิ่น
มีอยู่บ่มีอยู่บ่ช่างสี มีอยู่บ่
ปกติมีของคนตัว
พูดรถหกล้อหนึ่งหมื่นครับ
แม่นบ่
เอาหลายปานใดครับสังกะสี
โอ้ โอ้ไล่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 สดมาเลย
แม่นครับ โอ้ ผู้สาวก็มาจองหน้าฮ้านแล้วพี่น้อง <laughs> อยากอาย พี่น้องก็มาหลายครับมื้อนี้ ครับ อะไรครับ อ๋อเห็นแล้วครับเห็นแล้วเพิ่นเอาบักม่วงมาฝาก กินอยู่บ่ พอ มันบ่แม่นบักม่วงส้มมันม่วงมันแหมเขียวสวย
มานี่ผมงอเลย วันนี้พวก ขึ้นกระแทกพวกยึดตรงนี้ก็เห็น พวกพวกนั่งอยู่นี่ก็เห็นรอบอยู่ต้นไม้กระแทกหมด
บรรยากาศหน้างานของมื้อนี้นะ ผู้สนับสนุนโดย อ่า สมโอที ชีวิตโอเลย นะครับผม แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลาย หอมนานสามเท่า ผ้านุ่มฟูรีบเรียบง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัว ต้อง น้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลาย ผิวเนียนหน้าขาวใสสบู่สมุนไพรอิงอ่อน คักแต่ว่า โอเคครับพี่น้องครับผม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับผมที่มอบให้ทีมงานนะครับเงาะน้อยแล้วก็ เอาวะเนี่ยน้ำเนี่ย พี่แป้ง พี่แป้ง อุตส่าห์ซื้อน้ำมาให้ไหม มาเอา ซื้อน้ำมาให้เพิ่นนะเพิ่นว่าเพิ่นหิวน้ำ เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ